ใส่ไปหมดแล้ว
ทำอย่างกับร้าน
เฮ้ยทำไมมันขี่กัน มันต้อง
ไม่
เป็นสไตล์นี้ใช่ไหม
ต้อง turn ไว้เพราะว่าขามันหักข้างหนึ่งหม้อชาบูนวม
ไอ้ตุ๊กโทรไปเนี่ยก็คิดว่าแกอยู่บ้านปันสุขนะเนี่ย ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรวะ
มันต้องจัดให้มันดูสวยงาม
เก่งเก่ง
จริงเราอะ จริงมันเราไม่ต้องเว้นระยะอะไรก็ได้ โควิดอ่ะเดี๋ยวมันมาตอน3 ทุ่ม
ต้องจัดให้มันดูสวยงามให้มันดูแบบว่าเป็นปาร์ตี้แล้วอาหารการกินน่ากิน
เก่งเก่ง
น้ำซุปหรือน้ำอะไรวะใส่
เป็นไง
อร่อย
อ่ะ ถั่วใส่ยัง ถั่วแหลกไปมะ
โอ้คุณลงมาแล้ว พี่มีวางตรงข้ามแก้มยังว่างอยู่ นี่อ่ะเนี่ยต้นแบบมาเร็วนะสิงโตทำเองนะ
เองหรือว่าซื้อมา
ทำเอง
ซื้อมาจาก
นี่ของ
โอ้ยได้กินข้าวคั่วแล้ว
เมื่อกี้เลย
มีจานนี้อ่ะ แล้วอันนี้จะเอามาใส่หมู
จริงจังมากอะ ต้องให้ ฝีมือวันนี้เป็นของเจ๊วันนะ ปกติจะเป็นของเจ๊ซิน
โอ้ยพี่ไม่นี่หรอก พี่ฝีเอาแค่ของพี่ก็พอละ
ไม่ปกติตอนเที่ยงอ่ะจะตำกันแล้วหนิงก็ถ่ายไง
อ๋อ
แต่รอบนี้โชว์ฝีมือด้วยเจ๊วันนะคะ เจทักทายเพื่อนๆ YouTube หน่อย
สภาพค่ะ
เน้นโค้กเน้นโค้ก
เขาไม่อยากออกสื่อนะคะเขาไม่อยากออกสื่อนะคะ เราก็จัดให้เขานิดนึงนะคะนี่โชว์ของกินนิดนึง
เราไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่
ไม่หิวไม่ถูกไม่ใช่ไม่ถูกอ่ะยังไม่หิวค่ะ
รักษาท่าที
พ่อแม่
พอแม่อันนี้เสร็จปุ๊บโอ้
แม่ไปเท่านั้น
ไข่เจียว
เอาวะ
เอาว่าไม่มีใครอยู่เลย
ช่วงแรกเขินเขินแม่สามีนิดนึง
ไม่ก็คือตอนแม่อยู่อ่ะไม่กินอะไรเลยนะ
จะกินเป็นได้ไงเอามาให้แต่ละอย่าง แมงกินนูนอะไรพวกนี้โอ้โห
ต้องไปบ่อยๆ จะได้ชิน
เพราะว่าพี่
แป้งมะเขือเทศมันหล่น แต้มเราต้องอารักขา
เจ๊จัดโต๊ะนะแล้วกันนะ
ใส่มะกอกไหมมะกอกอร่อย
เจ๊ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวหม้อร้อนนะหนูยังไม่ได้เปิดน้ำนี่ไงมีน้ำซุปให้
ไหนเวอร์
เกือบได้กินกันทั้งนี้แล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้ช้อนสะอาด
ล้างใหม่ล้างใหม่
อ้าวแล้วน้ำซุปอ่ะ
เอา
เป็นไร
เสียดายน้ำซุป
ไม่เอาน้ำซุปไว้เอาหม้อทิ้งไป
ฉันว่ามัน
ใจเย็นนะเจวัน
ขี้จิ้งจก
โหเกือบพวกแกได้กินหมด
เกือบได้
ไปด้วยกันแหละ
เกือบได้กินน้ำชาบู
ก็ไม่รู้หรอกเป็นขี้อะไร
อ๋อแต่จะกลมกล่อมขึ้นไหม
อันนี้ลาบฝีมือเชฟสิงห์เชฟสิงห์
ขี้จิ้งจกนิดเดียวเองพี่
มันเป็นจุดอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมกระทะมันจะมีจุด
ไปดูตัวนั้นตัวตรงกลางอะตรงกลางเห็นไหมเนี่ย
โอ้
ขี้จิ้งจกขี้จิ้งจก
ใช้ขนอ
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าน้ำซุป
ทำน้ำซุปใหม่อะไรอย่างงี้มั้ง
ที่
มีขนอย
ที่เราเนาะ
บริบทชีวิตมันยัง
ก่อนจะต้มเท่าไหร่อ่ะ
รดน้ำต้นไม้เหรอ
ขายกูเขาขายกอละไม่แพงขาย
หอยมันบ้านนี้หอยเยอะมากเดินเยอะแยะเลยแหละ
หลักสิบบาทหลักสิบอ่ะไม่กี่สิบบาทต้นกอละ
เดี๋ยวกลายเป็นสมตำหอยไปเลยนะ
แล้วเวลามืดๆมันเดินเข้าคกทำไงวะเนี่ย
เราก็ได้อร่อยไง
มันก็ไม่คิดว่าจะถูกตามเนี้ย
ยืนข้างหัวผู้ใหญ่
คิดซะว่าเป็นหอยเชอรี่
เดินเข้าคกเลยเหรอ
ก็เนี่ยมันเดินขึ้นมาเนี่ยมันมาเกาะที่คกอ่ะ
ไปไหน
มันเกาะที่ปากคกอ่ะ
เลือดไหมอุตส่าห์ล้างมือ <laughs> พี่แทมบอกว่าเซ็งเลย โอ้ยมาแล้วไฟมาแล้ว
น้ำ
เฮ้ยเอาฝาออก
ไฟมา
ไฟมาแล้วคุณ
ใส่ที่รองน้ำมันมา
ใส่แล้ว
ใส่ แต่ต้องผักเข้าไปอีกไหมอ่ะ
อันไหนคือต้มวะ
หมุนข้างใดข้างหนึ่งก่อนพี่ดินเข้าไปหมุนสองข้าง